บรรจงทำพิธีกรรมแรกนาให้เราได้ชมกันเดี๋ยวคุณผู้ชมไปติดตามได้เลยครับ
ครับ ครับ
เริ่มเลยครับคุณลุงบรรจงครับอ่า
สาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสักเคกาเมจรูเปคิลิสิกรตเตจันตริเควิมาเนทีเปรเทจคาเมตลุวนาคาเนเคหาวัตุมิเกเตภุมาจายันตุเทวาชลทรวิทเมยักขคันธปนาคาติทันตาสันติเกยังมุนีวารวจนังสาธุโวเมสุนันตุธรรมตุนกาโรอายัมพทันตาธรรมตุนกาโรอายัมพทันตาธรรมตุนกาโรอายัมพทันตาข้าพเจ้าจะขอ อัญเชิญเทพพยดาเจ้าทั้งหลายทั้งปวงนี้ทั้งที่อยู่ในข้าวเคินเนินคีรีและไกลลาอาจขอให้ท่านทั้งหลายได้ช่วยเป่าประกาศแก่ฝูงเทพเทวาทั่วทุกทิศทั้งเจ้าทุ่งเจ้าท่าวลาลิศมีศักดา ทั้งปู่เจ้าในเหวพาภูเขาเขินซึ่งสิ่งสถิตอยู่ทุกตรอกซอกเนินและทำทานขออัญเชิญให้ท่านทั้งหลายเสด็จมาสู่ยังปริมณฑลเพื่อรับเครื่องสังเวยบนที่บวงสรวง แล้วเทพเทวาทั้งหลายทั้งปวงจะได้ช่วยกันอวยชัยลูกขออัญเชิญทะเลสีกัลยโกฏผู้เป็นใหญ่อีกทั้งมุนีเจ้าทั้งหลายให้ทวนครบซึ่งจะทำพิธีแรกนา จะได้อัญเชิญพันธุ์ข้าวปลูกต้นกล้าของแม่พระโพธิ์ศพ สู่ยังเหลือกสวนไลนาณบัดนี้ลูกขออัญเชิญคุณพระพุทธคุณพระธรรมรำโลกีบำรุงกายคุณพระสงฆ์ของข้าพเจ้าทั้งหลายสว่างทั่วพระธรณีอเนกนับอันหนึ่งข้าพเจ้าจะขอย่อกรเคารพครับคุณประปิตุราชมาตุเรศซึ่งได้ปกเกตอุ้มอุทธรมาทั้งคุณครูอุปชาอาจารย์ท่านผู้ชำนิชำนาญสู่สุภอักษรทรงขออัญเชิญคุณพระยศยิ่งยงองค์พระสุริยันขออัญเชิญคุณพระจันทร์แจ่มจำรัดคุณพระมหากษัตริย์ทั่วพิภพและแผ่นดินคุณพระสมุทรกระแสสินระงับร้อนคุณแม่พระธรณินปิ่นนิกรคุณพระเพิงพระพายลำเพยพากระพือพัดขออัญเชิญแม่ พระโพธิ์ศพบำรุงสัตว์คุณท่านประเสริฐสุดอีกทั้งพระวิรุณเทวบุตรทั้งพระวิษณุกรรมข้าพเจ้าจะขอเคารพอภิวันสนองคุณเดชะได้กาลุนกระจัดจากซึ่งอุปัตถวราชสุวรรณราคินในพื้นแผ่นพระธรณียะเดชเสื่อมคลายจงลงมาปกเกล้าเขาเสียนไว้ณบัดนี้ลูกขออัญเชิญคุณพระวิริยะบารมีได้มาปกเกล้าเข้าใจดนนะ บัดนี้ลูกขออัญเชิญท่านเจ้ากรุงพาลีท่านเจ้าที่ผีผู้ใหญ่ ลูกขออัญเชิญธรรมมโหลาซึ่งเป็นพระภูมิเจ้าที่รักษาเลยนักเลือกสวนไร่นาณสถานที่นี้ณบัดนี้ข้าพเจ้าได้มีของบัตรพลีต่างๆมีทั้งแกงส้มแกงเขียวหวานผักผ้าป้ายำทางน้ำทั้งวาลีทั้งน้ำจันทร์ณบัดนี้มากพลูบุรี และจะได้ขออัญเชิญท่านเจ้ากรุงพาลีพระธรรมโหลาจะได้เสด็จลงมาทั้งเทพพยดาเจ้าทั้งสิบหกห้องช่องชั้นฟ้าสิบห้าใต้พื้นพระธรณีเอาในช่วงนี้ขอเชิญนะท่านจันทรท่านจันทราท่านบุญมาท่านบุญมีขออัญเชิญให้ท่านทั้งสายทั้งสี่นั้นได้มารับเครื่องสังเวยบนที่จะได้อัญเชิญท่านนั้นมารับเครื่องสังเวยบนเพื่อเป็นสิริมงคลณบัดนี้เอาวางทั้งสี่ทิศตามที่ท่านเจ้ากรุงพาลีจะได้รับไว้ณบัดนี้ลูกขออัญเชิญคุณแม่ พระโพธิ์ศพโพสวโภชนังอุตมาราพังไมหังสัพพสิทธิตังโหนตุ ตอนนี้ได้พิธีอันเป็นมงคลละเลิก ได้สำเร็จได้เลิกเจ็ดชั้นชายขออัญเชิญท่านประธานนั้นไซ ได้มารับ พันธุ์ข้าวปลูกซึ่งอันเป็นมงคล ซึ่งและมีพันธุ์ต้นกล้าซึ่งจะได้หวานและปากดำในเลือกส่วนไร่นาอันเป็นมงคลจะได้สำเร็จมูลผล ไปด้วยพฤกษาหารธัญญาหารณบัดนี้ด้วยเถิดสาธุ
สาธุ
ช่วงนี้ก็ ขอเชิญ
ช่วงนี้ต้องทำอะไรไหมครับ
ท่าน
ครับ
ก็มารับ
เอ่อ
นะครับลาต้นกล้า
อ๋อ ใช่ครับ
ท่านบุญชูและท่านท่านประธาน
ก็เดี๋ยวเขาต้องมา ครับตอนนี้ตอนนี้เอ่อพอหลังจากเสร็จพิธีกรรมตรงนี้แล้ว
ครับ
ครับ
ทางคุณลุงบรรจงจะต้องทำอะไรต่อไหมฮะหลังจากเรา
ก็ไม่ทำอะไรต่อก็มอบ
ครับ
นะมอบพันธุ์ข้าว
มอบพันธุ์ข้าว
แล้วก็มอบท่านกล้านะครับ
ข้าวปลูกข้าวต้นกล้า
ให้กับแล้วก็ท่านประธาน
ให้กับท่าน
ที่จะ ได้ไปแจกจ่ายแล้วก็อ่าอันนี้ก็จุดนี้ต้นกล้าก็ดำอันนี้ก็เป็นพันธุ์ข้าวอันเป็นมงคลแล้ว
อ๋อครับแม่ ครับ
สำหรับพิธีแรกนาในวันนี้
ครับ
ก็เป็นสิริมงคลอันนี้ก็แจกจ่ายไปแต่ผู้ชนคนละเล็กคนละน้อย
ครับ
อันนี้เป็นพันธุ์ข้าวที่จะผสมนะฮะ
ครับ
ในยุ้งในฉางของท่านหรือเป็นพันธุ์ข้าวปลูกก็เป็นสิริมงคลเป็นอันดับต่อไป
ครับผม
สำหรับอันนี้ให้ท่านประธาน
อืม ท่านประธาน
นะฮะได้ทำพิธี
อ่า
เรียกว่าดำณ
ครับ
ครับครับ
บัด
อันนี้เป็นพันธุ์ข้าว
ครับ ท่านประธาน
ปลูกนะครับ นะฮะ ท่านประธานเชิญครับ
ให้ให้คุณแม่ขวัญจิต
ให้คุณแม่ผันจิตแล้วก็มอบให้กับท่านประธาน
ประธานนะครับประธาน ขอเรียนเชิญอาคุณแม่ขวัญจิตเอาไปให้ท่านประธานเลยครับไปไปไปครับไปครับ ครับครับอืมครับ
ท่านประธานก็จะได้ทำพิธีปักดำ
ครับ
นะครับ ขอเชิญต้นกล้าทั้งหมดนั้นนะฮะแจกจ่ายให้กับท่านนะครับทุกท่านที่จะร่วมที่ใส่บูธนะครับต้นกล้า
ครับคุณแม่ก็แจกไปแล้วอ่าอันนี้
ให้ท่านไปครับ
ย่างเข้าฤดู หมู่ดาวสิงโตท่าฟ้า ฝนโปรยลงมาชุ่มช่ำดี ได้เวลาลงปักดำ ข้าวงามเรียงรายดุจพรมเขียวขจี คือชีวิตที่เดินตามปู่ย่าตายายอย่างภูมิใจและเพียงพอเท่าที่มี จะถวายพลังกายและใจพลี เพื่อมหา ราชินี ธันวามาถึง
หรือว่าศิลปินพื้นบ้านกันด้วยน้องจ้าจ๋าครับวันนี้
ใช่แล้วค่ะคือเมื่อสักครู่เนี่ยเราได้ชมกันแบบไฮไลท์ไปแล้วนะคะ
มีนะครับ
ตอนนี้จะเป็นการแสดงแบบเต็มวงค่ะ
ใช่ครับ
ถ้าพร้อมแล้วนะคะ ขอเชิญพบกับคุณแม่ขวัญจิตนะคะ กับการแสดงชุดเพลงเกี่ยวข้าวได้เลยค่ะ
ก็เชิญ
มาแม่มาแล้วก็แม่จะพาไปเกี่ยวข้าว เอาเฮ้ เฮ้ มาจะพ่อมาแล้วก็แม่จะพาไปเกี่ยวข้าว เฮ้ เอาเฮ้เฮ้ ข้าวไทยสู่ครัวโลกเราไม่ใช่ตลกนะพวกเรา เฮ้ เอาเฮ้เฮ้ มาพร้อมเพรียงนะกันดี อย่ามัวรอรีสิเจ้า เฮ้ เอาเฮ้เฮ้ อย่ามัวรอรีสิพวกเจ้า เรามาร้องชโยโหกันกราวแล้วไปเกี่ยวข้าวกันเอ่ย โอ้เอ้ยกันเอ้ยมาร้องชโยโหกันกราว ร้องชัยโยโหกันกราว ไปเกี่ยวข้าวกันเอ่ย
เออเงอเงอเชอเงอเชอเงย
เฮ้ เอาเฮ้เฮ้
ให้รู้สึกนึกเหงามาเกี่ยวข้าวตอนดึก
เอาเฮ้เฮ้
ไม่มีลูกมีแต่เมียไม่มีลูกแต่ฉันมีเมียแม่มันเสียความรู้สึก
เฮ้เอาเฮ้เฮ้
เลยเอาข้าวเหนียวไปสองปั้นเอาข้าวเหนียวไปสองปั้นเอาน้ำตาลไปสองปึก
เฮ้ เอาเฮ้เฮ้
พอถึงทุ่งนาตั้งท่าจะหนีพอถึงทุ่งนาตั้งท่าจะหนีอีนานี้น้ำมันลึก
โอ้เฮ้เอาเฮ้เฮ้
ไอ้น้ำก็ลึกไอ้ฟ้าก็แลบไอ้น้ำก็ลึกไอ้ฟ้าก็แลบซัดอีแก๊ปแล้วก็ไปสองกึก
เฮ้เอาเฮ้เฮ้
อีแก๊ปสองกึกแล้วมันไม่ถึงกักอีแก๊ปสองกึกแล้วมันไม่ถึงกักเลยเดินงักงัก งึกงึก
แน่ เอาเฮ้เฮ้
เดินงักงักงึกงึกโดนเมียถีบหลังเสียงดังอึกแม่ฝันพี่ลึกจริงเอ่ย
โอ้โหโอ้ย อีแก๊ปสองกึกสองกักเมาขนาดนี้เลยเหรอ
โอ้มาหน้า
แดดให้เปรี้ยงบอกดึก
นี่ขนาดฝันนะตาแดง
ไม่มีสาระฟังคนสวยร้องดีกว่านะคะ เออเงอเออเงอเออเงอเงอเออเงอเงย เป็นยังไงบ้างคะคุณขามาดำนากันวันนี้
เอาเฮ้เฮ้
อุ้ยแดดก็ร้อนเปรี้ยงเปรี้ยงไหนขอฟังเสียงสักหน่อยสิ
เฮ้ เอาเฮ้เฮ้
แหมชื่นอกชื่นใจอ้าวแล้วพี่ไม้ไปไหนแล้วนี่
เฮ้ เอาเฮ้เฮ้
เมื่อเช้าตอนมายังขาวขาวเมื่อเช้าตอนมายังขาวขาวอุ้ยโดนแดดเผาซะดำปี
เฮ้เอาเฮ้เฮ้
ท่านผู้จัดท่านผู้จัดการรักจากทกสผู้จัดการรักจากทกสหนูอยากจะขอกู้สักล้านสี่
เฮ้ เอาเฮ้เฮ้
เชื่อไหมถ้าให้หนูมาเชื่อไหมถ้าให้หนูมาหนูก็ไม่มีปัญญาไปใช้หนี้
เอาเฮ้
เฮ้
เอาเฮ้
นี่แหละชีวิตชาวนาต้องหลังสู่ฟ้ากันทั้งปี
เฮ้ เอาเฮ้เฮ้
เพียงเสี้ยวนาทีคงเล่าไม่หมดถึงความรันทดที่มี
เฮ้ เอาเฮ้เฮ้
อุ้ยรอแล้วรอเล่ารอแล้วก็รอเล่าราคาข้าวไม่ขึ้นสักที
ใช่เฮ้ เอาเฮ้เฮ้
แต่แม่ค่าปุ๋ยค่ายาละเฮ้ยมันพากันแพงหูฉี
ใช่ เอาเฮ้เฮ้
นี่ทำนาจนร่างแทบพังทำนาจนร่างแทบพังอะแต่สตังก็ยังไม่มี
เฮ้ เอาเฮ้เฮ้
โอ้ยทำเท่าไหร่ตังไม่มีฉันสงสัยทำไมเป็นหนี้ช่วยบอกสักทีนายเอ่ย
เอิงเอิงเอิงเชิงเชิงเอ้ย
เฮ้ เอาเฮ้เฮ้
อยากจะรู้หรือซ้ำไว้ ว ชาวนาทำไมเป็นหนี้
อยากรู้จ้ะ
เฮ เอาเฮเฮ
ค่าปุ๋ยค่ายาไม่มีจะเสียค่าปุ๋ยค่ายาไม่มีเสียเขาคิดดอกเบี้ยเอาละสิ
เฮ เอาเฮเฮ
ต้องมีไอ้นี่ต้องมีไอ้นั่นมีไอ้นี่ต้องมีไอ้นั่นทีนี้ก็ผ่อนกันอ่าน เลยสิ
เฮ
โอ้
เอาเฮเฮ
โถน่าสงสาร
โทรศัพท์เพิ่งจับมาใหม่โทรศัพท์เพิ่งจับมาใหม่รถคันใหญ่เลยเพิ่งผ่อนปลายป
ง่ะ
เฮี
โอ้ภาระเยอะ
เอาเฮ เฮ
ลูกชายคนโตจะซื้อมอไซค์ลูกชายคนโตจะซื้อมอไซค์ลูกสาวจะไปเกาหล
โอ้โห โอ้โห
ี
เอาเฮเฮ
จะไปเสริมนาดังจะไปเสริมนาดังเพื่อหวังจะดังโง่เฮงจะดี
อ๋อเฮ
เฮ เอาเฮเฮ
ผมอำเล่นๆต้องขออภัยผมอำเล่นๆต้องขออภัยไม่เป็นไรหรอกน้องพี่
เฮเอาเฮเฮ
เป็นอุปสงค์อุปทานเป็นอุปสงค์อุปทานทีนี้ก็บานบุร
เฮ
ี
เอาเฮเฮ
ทีนี้ก็บานบุรีรู้แล้วใช่ไหมทำไมเป็นหนี้ชีวิตดีๆเดินนางเอ
เอ่อเออเออชะเออเออชะเออเอยเฮ
ย
เอาเฮเฮคิดแล้วน่าสลดไม่รู้จะโทษใครดี
เฮ
เอาเฮเฮ ยิ่งคิดก็ยิ่งสงสัยยิ่งคิดก็ยิ่งสงสัยว่าทำไมถึงเป็นหนี้
นั่นน่ะสิคะ
เฮ้ เอาเฮ้เฮ้บอกแล้วไง
เอาเฮ เฮธกสเขาจะมาแนะนำธกสเขาจะมาแนะนำให้เราทำแบบถูกวิธี
เฮ
เอาเฮเฮธกสเขาจะมาช่วยขายธกสเขาจะมาช่วยขายให้ เราทำดี
เฮอ๋อราคาจะดีเออ
เอาเฮ เฮ
อย่าไปพึ่งนะธกสพวกเราก็เปรปรี
เฮ้เอาเฮ้
อย่าปล่อยให้ข้าวเน่าเหมือนอดีตเก่าแล้วมันก็ไม่ดี
เฮ้เอาเฮ้เฮ้
หมดเวลาแล้วครานี้ต้องจอละลีกันแล้วเออ
บายบาย
หมดเถอะหมดเถอะ
สุดยอดขอบคุณครับขอบคุณครับ
โอ้โห
นี
เข้าครก
่
สนุกมากๆเลยหนูเคยดูคุณแม่เนี่ยร้องในทีวีวันนี้ได้ดูสดโอ้โห
<laughs> สนุกมากครับ ใช่ครับ อืมครับ
ตลกด้วย
ถือว่าเป็นอัจฉริยะของนี่แหละครับศิลปินแห่งชาติด้วยครับสำหรับคุณแม่ขวัญจิตศรีประจันนะครับ
ใช่ค่ะ ใช่แล้วล่ะค่ะ
ที่ชมไปสนุกมากครับคุณผู้ชมครับมีอีกช่วงหนึ่งที่น่าสนใจนะครับจากผู้ชมไปที่ชุมชนบ้านพิมานครับอยู่ที่อำเภอนาแกจังหวัดนครพนมนะครับชุมชนที่นั่นครับบอกว่าเป็นชุมชนอีกชุมชนหนึ่งนะครับที่ชาวบ้านและก็ชาวนาเนี่ยทำนาแบบอินทรีย์ปลอดสารพิษน่าสนใจครับทีมงานของเราลงพื้นที่นำบรรยากาศตอนนั้นมาฝากกันไป
กลับเข้าสู่ช่วงท้ายของรายการแล้วค่ะคุณผู้ชมัช่วงนี้นะคะเราอยู่กับคณะของคุณแม่ขวัญจิตนะคะซึ่งคุณแม่เองก็จะมีเพลงฉ่อย
คร บ ครับ ครับ
มาลากันด้วยนะคะเนื้อหาเป็นยังไงคะแม่ขา
ใช่แล้ว
คงลากันนะนะ
ค่ะ
<laughs> ลาครับ
ขอบคุณค่ะแม่ค่ะ นอกจากค่ะ
ร่ำลาชาวนาร่ำลาท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะ ค่ะ
อืมนั่นนะครับ ครับวันนี้ครับ
รวมถึงท่านผอของเราด้วยนะคะ
นี่ครับพอ
ครับ
ครับผอด้วยครับวันนี้ก็มาร่วมดำนาด้วยครับ
นี่แหละค่ะ ใช่ค่ะ
สิ่งหนึ่งที่เห็นได้วันนี้คุณผู้ชมคุณจ้าจ๋าก็คือบรรยากาศของรอยยิ้มนะครับพ่อแม่พี่น้องทุกคนเนี่ยรอยยิ้มพี่ไม้เองก็มีความสุขร่วมดำนากิจกรรมต่างๆ
ใช่แล้วล่ะค่ะ
อืม
เป็นสิ่งหนึ่งที่สะท้อนถึงความสุขของพี่น้องชาวนาที่ได้ร่วมกันที่สำคัญคือข้าวที่เกี่ยววันแม่จะถึงกำหนดเกี่ยวในวันพ่อเราอาจจะกลับมาที่นี่กันอีกครั้งหนึ่งครับ
ใช่แล้วล่ะค่ะ
และวันนี้นะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่มีส่วนร่วมนะครับสำหรับกิจการกิจกรรมวันนี้นะครับทุกๆภาคส่วนครับที่สถาบันที่นะครับศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงบ้านท่าคอยตำบลบางงามอำเภอศรีประจันจังหวัดสุพรรณบุรีครับเราทั้งหมดนะครับขออนุญาตลาผู้ชมไปก่อนนะครับลาจากอำเภอศรีประจันจังหวัดสุพรรณบุรีครับสวัสดี
ค่ะ
สวัสดีคร
ครับ
สวัสดีค่ะ ลาด้วยเพลงของแม่นะคะ
ับ
ขอบคุณพี่ไม้ด้วยค่ะ
ขอบคุณ
คร
ขอบคุณทุกๆ
ครับขอบคุณ
ับ
ท่านด้วยค่
ครับขอบคุณขอบคุณครับข
ขอบคุณมากคร
ะ
อบคุณคัรับ
บ
วันนี้ธกสจะจบรายการพิเศษ ไทย พี บี เอสจะลาไป ไทย พี บี เอสนะ จะลาไปท่านรองผู้ว่าจังหวัดสุพรรณบุรีท่านพิภพใจดีก็มาทำนาไว้ มาทำวันแม่เกี่ยววันพ่อ มาปลูกวันแม่เกี่ยววันพ่อ พวกเราจะได้พอ เข้าใจ จะใช้ในสารหน้าที่มันไม่ดีมาใช้เกษตรอินทรีย์กันเถิดท่านทั้งหลายให้ข้าวของไทยเขานี่ก็โด่งดังดังที่คาดหวังกันก็เอาไว้หวังว่าข้าวไทยจะไปสู่ครัวโลกไม่ใช่เรื่องโกหกและไม่ใช่เสียหายแต่หากเราหวังนะกันลมๆแรงๆไม่ร่วมใจร่วมแรงนะก็จะไปไม่ไหว จะมาร่วมแรงนะกันนะดีกว่าเกษตรอินทรีย์นะคะนะเตรียมกันเข้าไว้ข้าวปลาจะได้ไม่มีสารพิษ สุขกันทั่วทิศคราวนี้ก็แดนไทยวันนี้คณะแม่เพลงช่อยก็จะต้องลาแฟนซ้ายแฟนขวาด้วยรักใคร ลาไปแต่ตัวใจก็ยังห่วงและเป็นวันของพ่อหลวงและเราก็จำได้อีกทั้งวันของแม่เรานี้สมเด็จพระราชินีศรีกษัตริย์ไทยพวกเราชาวสุพรรณนั้นนะรวมจิต นะว่ารวมน้ำมิตรและรวมน้ำใจ ขอให้ผู้ชมและทุกทุกท่านให้มีแต่ความสุขสันต์แล้วก็ว่าสดสวยสดสวยสดใสและไปทุกๆรายการนี้ให้เมื่อมีวันแล้วก็ร่ำรวยใหญ่ไม่เจ็บไม่จนทุกคนร่ำรวยธกสจะได้ช่วยให้มีกินมีใช้